ใครที่มีอาการปวดส้นเท้า เจ็บจี๊ดจี๊ดใต้ฝ่าเท้ารู้สึกเหมือนเหยียบหิน ถ้าอยากดีขึ้นต้องทำตามนี้ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดบันทึกให้ด้วยนะคะ แชร์ไปให้กับคนที่มีอาการตามนี้อยู่ เพราะว่าวันนี้เรามีท่าออกกำลังกายดีๆมาฝากกันค่ะ โดยปกตินะคะ จะพบว่ามีอาการปวดจี๊ดๆใต้ฝ่าเท้าช่วงนี้นะคะ เกิดจากการที่กล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็นบริเวณนี้มีความตึงตัวขึ้นนะคะ เราสามารถยืดได้ง่าย ๆ เลยค่ะ โดยการที่ให้เรานั่งไขว่ห้างแบบนี้นะคะ แล้วใช้มือข้างนึงนะคะ ค่อยๆ ออกแรงดึงเข้าหาตัวแบบนี้ค่ะ จะรู้สึกว่าค่อยๆ ยืดตรงใต้ฝ่าเท้าแบบนี้นะคะ ยืดค้างไว้สักประมาณ 15 วินาทีค่ะนับไปพร้อม ๆ กันได้เลยนะคะ นับ 1 2 3 4
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
15 แล้วก็ค่อยๆ ปล่อยกลับมาที่เดิมค่ะ ยืดไปได้เรื่อย ๆ เลยนะคะ หรือว่าบางคนนะคะก็อาจจะเอาเท้าของเราเนี่ยไปประคบน้ำอุ่นก็ได้นะคะ ก็จะช่วยคลายกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็นที่มีความตึงตัวบริเวณนี้อยู่ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากทำกายภาพบำบัดกับเรานะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่กายสิริคลินิกกายภาพบำบัด หรือกดโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ